อาหารเช้า กาแฟ ข้าวต้ม อาหารเช้าอาหารเช้า อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะโอ้แม่น้อยนี่สวยเว้ย
มา
อืม
เมื่อแต่งโตเตได้เหมือน เมื่อคู่แล้วกินประจำวันหนักเนี่ย
นี่ฮอทดอก ผลไม้
เราเล่นเป็นเพื่อนเราเก่งกว่าแม่
เออเมียนเก่งกว่าหนูคน
มาทานด้วยกันเด้อ
แม่มันจะกดโทรออกโทรเขากวางนั่นกวางนี่แม่กับป้าพบเปลี่ยน
อืม
เขาเห็นเป็นมาสุเนี่ย
แต่มันนี่นะถึงมัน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 เลื่อน
แม่มันกินไม่กินพวกสุด
อืม
ข้าวต้มก็มีข้าวราดแกงก็มีมีเบิดทุกข้าว
กินสักพัก สุดเลย
อันนี้บ่ค่อยกินข้าวยามเช้าไหม
โอ้ยเจ็บลงคือกันเนาะ
แม่บ่ค่อยกินข้าวเป็นไง
อยู่บ้านบ่กินเขายังมีเศร้าจักเทีย
ที่บ้านก็บ่เจ๊ง
ว่ากินนี่ข้างแม่กินกาแฟเราคือจบอู้ไม่บายคุณแม่ค่อยกินแม่น
โอ้เจ้ากินกาแฟบ่ ถ้า ถ้าอยากกินอีกอ่ะมันมันละลายแล้วมันบ่กินน้ำเบิดแล้วไปเอาน้ำร้อนใส่อีกเด้อ กินได้อีกเที่ยนึงช้องเนี่ยห่อเนี่ย
กาแฟก็เกิดแต่มันยังพี่อยู่ มันมากินกับป้าจอยหรอก
กินกาแฟเอ้าใครจะกินอันนี้ช่วยไม่หน่อยนี่
แล้วก็ช่วงก็ไม่แห้งจอย
เอามาเพื่อมือผัด
ต้มเข้ม
ไม่กินไข่แดง อร่อยอร่อย ทานกาแฟ กาแฟ โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ